สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
นานชิวชิวยืดคอของนางและพูดว่าแค่แค่พูดตามตรงสำนักถังได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนเสไลเคอร์ทำไมพวกเขาจะต้องมาทำงานใกล้ชิดกับเราเว้นแต่ว่าเราจะมีประโยชน์เพียงพอสำหรับพวกเขาลูกสาวของท่านไม่คุ้มกับราคานี้และในสำนักถังก็มีบุคคลมากมายที่โดดเด่นกว่าข้านานชิวชิวเม้มริมฝีปากของนางและพูดว่าเอาละเอาละข้าจะไม่รู้จักเจ้าเหรอเจ้าอยู่ที่สำนักถังและหัวใจของเจ้าก็อยู่ที่สำนักถังเจ้าลืมไปแล้วว่าบ้านของเจ้าอยู่ที่ไหนไม่ต้องห่วงแม่ของเจ้าไม่ได้โง่ขนาดนั้นเนื่องจากข้าแยกสาขาไปที่นั่นข้าจะส่งศิษย์ชั้นยอดไปไม่เพียงแต่เราต้องรักษาความสัมพันธ์ของเรากับสำนักถังเท่านั้นแต่เรายังต้องการสำนักถังและโรงเรียนเซไลเคอร์ช่วยเราฝึกฝนศิษย์ชั้นยอดของเรานี่คือทิศทางการพัฒนาในอนาคตของสำนักมังกรดินของเราและด้วยวิธีนี้เท่านั้นเราจึงจะได้รับผลประโยชน์ที่เพียงพอและเพื่อให้สำนักมังกรดินแข็งแกร่งขึ้นนานชิวชิวบอกตากว้างและพูดว่าท่านแม่ท่านเป็นไข้หรือเปล่าเนี่ยพวกเราเป็นหนี้บุญคุณของเขาไม่ใช่ในทางกลับกันทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านแม่นานชิวชิวรีบพูดขึ้นว่าให้ข้าพูดให้เสร็จก่อนทุกสิ่งที่ข้าพูดถึงมีข้อกำหนดเบื้องต้นที่สำคัญและข้อกำหนดเบื้องต้นนี้คือกำไรและผลประโยชน์เราจะอยู่รอดได้นานถ้าเรารวมความรู้สึกและผลประโยชน์เข้าด้วยกันเราเป็นหนี้บุญคุณของสำนักถังและเราจะต้องตอบแทนพวกเขาอย่างแน่นอนสำนักมังกรดินของเราได้เก็บความลับสุดยอดบางอย่างไว้และเราจะต้องแบ่งปันความลับสุดยอดนี้ให้กับสำนักถังทุกสิ่งที่ข้าพูดไปจะประสบความสำเร็จตามธรรมชาติเมื่อเงื่อนไขถูกต้องด้วยความเข้าใจในปัจจุบันของเราเกี่ยวกับสำนักถังและโรงเรียนเซไลเคอร์เราไม่กลัวว่าพวกเขาจะกลืนความลับนี้ไว้กับตัวเองนางชิวๆมองหน้าแม่ของนางด้วยความอยากรู้ในขณะที่นางเอ่ยถามว่าความลับสุดยอดงั้นเหรอทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องนี้นางชิวๆก็พูดอย่างไม่พอใจว่าไร้สาระมันเป็นความลับสุดยอดและเราจะให้คนมากมายรู้ได้อย่างไรมีเพียงเจ้าสำนักทุกรุ่นเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้นางชิวๆเดินเข้ามาหาแม่ของนางนางกอดแขนเขาและพูดว่าท่านแม่ข้าจะกลายเป็นเจ้าสำนักมังกรดินในอนาคตและข้าก็เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของท่านดังนั้นไม่เป็นไรที่จะบอกข้าท่านไม่ต้องห่วงข้าจะไม่บอกใครอีกบอกข้ามาเร็วๆข้าอยากรู้มากนางชุยๆเหลียวมองนางและพูดว่าบอกเจ้างั้นเหรอเจ้าไม่สามารถเก็บความลับได้มาตั้งแต่ยังเด็กแล้วการบอกเจ้าก็เท่ากับการบอกคนทั้งทวีปเจ้าลืมมันไปเถอะเมื่อฮั่วหวีเฮาตื่นขึ้นหากเขายังปกติอยู่ข้าจะไปที่สำนักถังกับเจ้าเรื่องนี้เป็นความลับขั้นสุดยอดของสำนักของเราและเราสามารถแบ่งปันได้กับเจ้าสำนักของสำนักถังเท่านั้นนางชิวๆบิดริมฝีปากของนางราวกับว่านางแสดงความไม่พอใจในขณะนี้จู่ๆพลังวิญญาณที่ผันผวนอย่างรุนแรงก็ดึงดูดความสนใจของแม่และลูกคู่นี้และทั้งสองก็หันไปมองในทิศทางของฮั่วหวีเฮาในเวลาเดียวกันแสงจากเกาะลังใหม่เจ็ดสีก็ค่อยๆอ่อนลงและดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังฮั่วหวีเฮาที่ได้หายไปก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและลวดลายดวงอาทิตย์รอบๆเนตรแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของเขาก็ค่อยๆอ่อนลงและเนตรแห่งโชคชะตาของเขาซึ่งส่องประกายด้วยสีดำและขาวที่ตัดกันก็ดูเหมือนจะมีเสน่ห์ขึ้นมาในทันใดสีดอกกุหลาบทองอ่อนๆปรากฏให้เห็นจางๆในดวงตาแนวตั้งนี้แสงขาวดำตัดกันก่อนจะบรรจบเข้าด้านใน และกลายเป็นรูม่านตา แม้ว่าพวกเขาจะเหลือบมองเพียงแค่แวบเดียว แต่สองแม่ลูกก็ยังรู้สึกราวกับว่า วิญญาณของพวกเขาถูกดึงออกมานางซุยๆตอบสนองอย่างรวดเร็ว นางยกมือขึ้นปิดตาของตัวเอง และลูกสาวของนางอย่างรวดเร็วก่อนร่างใหม่เจ็ดสีที่ค่อยๆอ่อนกำลังลงกับแข็งแกร่งขึ้นอย่างกระทันหัน จากนั้นก็กลายเป็นลำแสงเจ็ดสีที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นเสียงอันไพเราะก็ดังขึ้นในอากาศ และท้องฟ้าที่มองเห็นก็เปลี่ยนเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ พื้นดินถูกสีของท้องฟ้า และกลายเป็นสีเดียวกัน และร่างกายของฮั่วหวีเฮาก็ดูเหมือนจะทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ทั้งหมด มีเพียงเนตรแห่งโชคชะตาบนหน้าผากที่แปลกประหลาดของเขาเท่านั้น กลายเป็นสีดำและขาวกระพริบไปมาสลับกันราวกับความตายและชีวิตกระพริบสลับกัน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเกิดขึ้นไม่นานเกินไป ทันใดนั้นแสงสีทองบนท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเมฆที่หมุนวนอย่างรวดเร็ว แสงสีทองหดกลับและกลายเป็นกลวยสีทองขนาดใหญ่ โดยมีหัวของฮั่วหวีเฮาเป็นศูนย์กลาง แสงสีทองค่อยๆหายไป และดวงตาแนวตั้งกลับเป็นสีทองกุหลาบ ขณะที่ฟ้าดินเป็นเป็นสีขาวดำ กระบวนการทั้งหมดนั้นแปลกประหลาดมาก จนกระทั่งแม้แต่นานชุยๆซึ่งเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวน และยังมีเพลิงผลาญซึ่งเป็นธาตุแห่งการทำลายล้าง ก็ยังรู้สึกราวกับว่าลำคอของนางถูกบีบรัดจนแทบจะหายใจไม่ออก ในระหว่างกระบวนการสั้นๆนี้ เจ้าสำนักมังกรดินผู้นี้ก็ยิ่งมีความมุ่งมั่นที่จะรวมเข้ากับสำนักถังอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ปรากฏการณ์ที่ประหลาดบนตัวของฮั่วหวีเฮาและศักยภาพของเขาทำให้นางเห็นอนาคตอันไร้ขีดจำกัดของสำนักถังทันใดนั้นลูกบอลแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นเหนือหัวของฮั่วหวีเฮาและพุ่งขึ้นไปในอากาศรอยแยกสีดำถูกเปิดออกในอากาศ และแสงสีทองก็เข้าไปในรอยแยกนี้อย่างรวดเร็วรอยแยกปิดลง และแสงสีทองก็หายไปสองแม่ลูกมองเห็นเพียงเลือนลางว่ารูปร่างของแสงสีทองนั้นดูเหมือนกับสัตว์วิญญาณตัวเล็กๆ หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สำนักเฮ่าเทียน ในห้องอันเงียบสงบนั้นตงเอ๋อนอนอยู่อย่างเงียบๆทันใดนั้นทุกอย่างในห้องก็เริ่มบิดเบี้ยวเล็กน้อย และรู้สึกราวกับว่ามีเปลวไฟที่ลุกโชนกำลังพุ่งผ่าน และอากาศก็เริ่มเป็นระลอกคลื่นรอยแยกสีดำปรากฏขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในระลอกคลื่นในอากาศ จากนั้นแสงสีทองก็ลอยออกมา และตกลงบนหน้าอกของตงเอ๋ออย่างช้าๆ จากนั้นก็หล่นลงเข้ากับนางอย่างช้าๆ ทันใดนั้นรัศมีสีทองก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของหวังตงเอ๋อและผมยาวสีน้ำเงินอมชมพูของนางก็เริ่มเปล่งประกายเป็นสีเดียวกัน สะท้อนกับแสงสีทองที่หน้าอกของนางลำแสงสีทองที่ส่องลงบนหน้าอกของนางค่อยๆควบแน่นกลายเป็นแท่งยาวสีทองลอยอยู่ในอากาศ ภาพของที่ศูนย์เทพสมุทรสีทองก็ปรากฏขึ้นบนหน้าผากของนางด้วยเช่นกันทันใดนั้นที่ศูนย์เทพสมุทรสีทองก็ส่องสว่างขึ้นกลายเป็นแสงสีทองที่ลอยขึ้นมา แล้วกลายเป็นส่วนหัวของที่ศูนย์เชื่อมโยงกับด้ามยาวในอากาศอย่างช้าๆเมื่อทั้งสองส่วนสัมผัสกัน ห้องทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็นสีทองทันที ภายใต้แสงสีทองอันเจิดจ้า มีผีเสื้อสีน้ำเงินตัวหนึ่งกางปีกออกมังกรทองกำลังบินวนอยู่รอบๆผีเสื้อตัวนั้นตงเอ๋ยยังคงหลับอย่างสบาย ดูราวกับว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในโลกภายนอกไม่เพียงพอที่จะส่งผลต่อการนอนหลับของนาง อย่างไรก็ตาม ผมสีน้ำเงินที่ตรงของนางเริ่มม้วนเป็นลอนช้าๆและกลายเป็นลอนที่เป็นคลื่นในขณะเดียวกันทางด้านฮั่วหวีเฮาสีสันฟ้าดินที่หายไปค่อยๆกลับขึ้นมาเหมือนกับภาพวาดที่ถูกทาด้วยสีต่างๆและดวงตาแนวตั้งที่แปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวบนหน้าผากของฮั่วหวีเฮาในที่สุดก็ปิดลงอย่างช้าๆและหน้าผากของเขาก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมฮั่วหวีเฮาค่อยๆลืมตาขึ้นและดวงตาของเขาก็ดูเป็นประกายและดูวิเศษยิ่งกว่าเดิมซิวเอ๋อซิวเอ๋อซิวเอ๋อขณะที่เขาเรียกออกมาสามครั้งดูเหมือนจะปลุกเขาให้สะดุ้งตื่นขึ้นและน้ำตาสองสายก็ไหลออกมาจากดวงตาที่เป็นประกายของเขาและในตอนนี้สองแม่ลูกตกตะลึงเพราะว่าน้ำตาของฮั่วหวีเฮา มีสีทองจางๆเปล่งประกายระยิบระยับในแสงแดดรัศมีทางจิตที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกแพร่กระจายออกมาจากตัวเขาเมื่อรัศมีแห่งความเศร้าโศกนี้แพร่กระจายออกมานานชิวๆก็ตกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นน้ำตาของนางก็ไหลออกมายังไม่สามารถควบคุมได้การแสดงออกของนานซุยๆเปลี่ยนไปด้วยความประหลาดใจรัศมีที่ว่าหวีเฮาเปิดเผยออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจนั้นเนื่องจากความเศร้าภายในของเขาสามารถส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างได้นานชิวๆนั้นเกือบจะอยู่ในระดับจักรพรรดิวิญญาณแต่ทว่านางไม่สามารถแม้แต่จะต้านทานมันได้พลังจิตต้องแข็งแกร่งเพียงใดจึงจะสามารถทำเช่นนี้ได้นานซุยๆมั่นใจอย่างยิ่งว่าพลังจิตของฮั่วหวีเฮานั้นเหนือกว่านางมากแม้ว่าเขาจะเพิ่งได้รับวงแหวนวิญญาณที่หกเขาก็น่าจะเป็นแค่จักรพรรดิวิญญาณเท่านั้นแต่ทว่าจักรพรรดิวิญญาณกลับสามารถทำให้เกิดความกลัวอย่างลึกซึ้งในใจของวิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวนอย่างเช่นนางได้สถานการณ์เช่นนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในโลกของวิญญาจารย์นางไม่เห็นด้วยซ้ำว่าฮั่วหวีเฮาทำอะไรเขาเพียงแค่ล่องลอยไปจากพื้นและมองไปในทิศทางที่เขามาน้ำตาที่ไหลออกมาจากดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นดอกไม้น้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนที่กระจัดกระจายไปแววตาของความเย็นชาฉายแวบก่อนที่จะหายไปลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คำสามคำนี้ดูเหมือนจะถูกบีบออกมาจากฟันของเขาความโศกเศร้าก่อนหน้านี้กลายเป็นความหนาวเย็นที่น่าสะพรึงกลัวทันทีแรงกดดันที่รุนแรงทำให้นานซุยๆหน้าซีดในทันทีและถอยหลังไปหนึ่งก้าวนานชิวๆยังไม่สามารถต้านทานได้ร่างกายที่บอบบางของนางสันเทาและนางก็ล้มลงกับพื้นด้วยท่านั่งพลังจิตนี้ยิ่งใหญ่มากนี่เป็นการใช้พลังจิตล้วนๆนานซุยๆตกตะลึงเป็นอย่างมากนางสามารถบอกได้ว่าในบรรดาราชทินนามพรหมยุทธ์ที่นางรู้จักนั้นไม่มีใครมีพลังจิตมากกว่าฮั่วหวีเฮาตอนนี้นางสามารถตัดสินได้แล้วว่าความแข็งแกร่งของฮั่วหวีเฮาไม่สามารถตัดสินจากพลังวิญญาณของเขาได้พลังจิตที่น่าสะพรึงกลัวของเขาได้ยกระดับเขาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างสมบูรณ์และมันไม่ใช่เพียงแค่ระดับเดียวสำหรับความแข็งแกร่งของเขานั้นสามารถรู้ได้ก็ต่อเมื่อเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงเท่านั้นการแสดงออกของฮั่วหวีเฮาเย็นชาเป็นอย่างมากในขณะที่เขามองไปที่เมืองแห่งแสงแต่ว่าลึกๆในดวงตาของเขาความเจ็บปวดก็ปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดเวลาชิวเอ๋อชิวเอ๋อข้าจะตอบแทนเจ้าสำหรับสิ่งที่เจ้าทำเพื่อข้าได้อย่างไรฮั่วหวีเฮาหยุดร้องไห้เมื่อความโศกเศร้าเพิ่มขึ้นอีกครั้งน้ำตาก็ไม่สามารถไหลออกมาได้อีกต่อไปหลังจากนั้นไม่นานความเย็นชาที่แพร่ออกมาจากร่างกายของเขาก็ค่อยๆจางหายไปแต่ทว่าใบหน้าของเขากลับดูแข็งทื่อและไม่มีสีหน้าใดๆเขาหันกลับมาอย่างเฉยเมยและมองไปที่สองแม่ลูกและเขาก็พูดว่าขอบคุณที่ปกป้องข้าข้าไม่เป็นไรแล้วนางซุยๆได้พยุงลูกสาวของนางขึ้นแล้วในขณะนี้นางเปิดปากของนางและต้องการถามว่าทำไมฮั่วหวีเฮาถึงเป็นแบบนี้แต่นางไม่กล้าที่จะพูดออกมาใช่แล้วนางไม่กล้าดวงตาที่เย็นชาและท่าทางที่เฉยเมยของฮั่วหวีเฮาทำให้นางรู้สึกเย็นวาบจากก้นบึ้งหัวใจนางยินดีที่จะเห็นฮั่วหวีเฮาร้องไห้มากกว่าที่จะเห็นเขาเป็นแบบนี้ดังคำกล่าวที่ว่าไม่มีความโศกเศร้าใดยิ่งใหญ่ไปกว่าหัวใจที่ตายไปแล้วหวังตงเอ๋อหลับไหลส่วนว่าหวังซิวเอ๋อสังเวยชีวิตเพื่อช่วยเขาเขาเป็นเพียงชายหนุ่มที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีที่ถูกโจมตีอย่างหนักสองครั้งติดต่อกันเขาแข็งแกร่งพอที่จะอดทนไม่ให้ครั้งแต่ทว่าความแข็งแกร่งของเขาก็ถึงขีดจำกัดแล้วหากมีการกระตุ้นที่รุนแรงอีกครั้งฮั่วหวีเฮาจะเป็นอะไรหรือไม่อย่างไรก็ตามนางซุยๆเป็นเจ้าสำนักแม้ว่านางจะถอนหายใจในใจแต่นางก็ไม่ได้อ่อนแอเหมือนลูกสาวของนางนางเดินไปข้างหน้าฮั่วหวีเฮาและไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวังซิวเอ๋อเลยนางเพียงถามว่าเสี่ยวหวีเฮาเราจะไปที่ไหนต่อฮั่วหวีเฮาเหมือนจะมีแผนในใจ เขากล่าวว่า
เจ้าสำนักหนานท่านกับชิวๆกลับไปก่อนเถอะข้ายังจะต้องไปที่สถานที่แห่งหนึ่งแล้วค่อยกลับไปยังสำนักถัง
นานชุยๆกล่าวว่าข้าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเจ้ามาก นอกจากนี้ข้ายังมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะหารือกับเจ้าและเจ้าสำนักของเจ้า เจ้าไปจัดการเรื่องของเจ้าก่อนเถอะข้าจะส่งซิวๆกลับไปที่สำนักถัง และพบกันที่สำนักถังในภายหลัง ว่าหวีเฮาพยักหน้าและพูดขึ้นว่า
ตกลงข้าต้องรบกวนท่านบอกพี่ใหญ่ของข้าว่าข้าสบายดีและข้าจะรีบกลับไปโดยเร็วจากนั้นก็บอกเขาว่าซิวเอ๋อคือสัตว์จักรพรรดิมงคลจากป่าใหญ่สิงโตนางสังเวยตัวเองเพื่อช่วยข้าข้าเกรงว่าสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่สิงโตจะล้างแค้นโรงเรียนบอกให้พวกเขาระวังตัวด้วยหลังจากที่ข้าทำสิ่งหนึ่งเสร็จแล้วข้าจะรีบกลับไปโดยเร็วที่สุด
นานชุยๆมองดูเขาอย่างอ่อนโยนและพูดอย่างอ่อนโยนว่าพ่อหนุ่มเจ้าอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปจะต้องมองไปข้างหน้าเสมอเราจะกลับไปที่สำนักถังและนำสิ่งที่เจ้าพูดไปบอกพวกเขาทันที
เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ